นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้นำประชาชนชาวสตูลร่วมปลูกจิตสำนึก อาสาพัฒนาแหล่งเรียนรู้อารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ประธานในพิธีจัดกิจกรรมในโครงการจิตอาสาพัฒนาแหล่งเรียนรู้อารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูลเพื่อระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยในปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 8 ซึ่งที่ผ่านมาได้ปลูกต้นไม้ไปแล้วกว่า 18,000 ต้น ปล่อยปลา 250,000 ตัว ปล่อยพันธุ์กุ้งและปูกว่า 100 ล้านตัว ภายในงานได้จัดให้มีกิจกรรมปลูกพืชพันธุ์ต่างๆภายในแหล่งเรียนรู้ซึ่งมีพื้นที่กว่า 10 ไร่โดยพืชที่นำมาปลูกในงานนี้ได้แก่ต้นมะขาม มะฮอกกานี กันเกลา หว้า มังคุด และพันธุ์พืชผักสมุนไพรอื่นๆรวมจำนวนกว่า 1,000 ต้นและแจกพันธุ์ไม้ต่างๆอีกกว่า 1,000 ต้นแก่ประชาชนผู้เข้าร่วมงานเนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติและในโอกาสนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบอุปกรณ์การแพทย์เป็นรถเข็นวีลแชร์ให้แก่โรงพยาบาลสตูลและมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดสตูลอีกด้วย